กราบทักทายสบายดีลุงป้านะ เอฟ ซี มัดสุขุสุคนเนาะพี่น้องอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศ อ่าพ่อพ่องกับซ่องอึ่ง Family คือเอาพี่น้อง
สบายดีปะลุง
สบายดี
เฮ็ด
อ๋อเธอ
อยู่ใกล้เฮือนนี่มา ใกล้ไกลดอกสิ เอาตัวเดียวได้
อันนี้ก็แม่นพี่อ๋อเธอไข่ใหญ่แฮง
พอปนเลย ดอกเดียวพอปนเลย
ปุ่นแล้วดอกเดียว โอ้ไข่ใหญ่แฮงเลย
เด้ปลาลุงเอ้ย อาจารย์กับไปบ้านกันไปนำกันกับลูกกับผัวกัน
ดอกง่ายๆแท้
ไปไป
ลา
ไปปลาลุง
ลาปลาลุงเลยสิได้เมื่อ พอจอนเพิ่นยังไปต่อพี่น้อง กันหลาย
บริเวณแม่เค็มซ้ำเนาะลุงป้าบริเวณ
อ่ะโอเคโอเคอ่ะ สบายดีนะ
สบายดีลุงป้านะอา
กับสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องปลาลุง เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนพี่น้อง วันนี้อื่นก็อยู่เฮือนกับลูกคือเก่าพี่น้อง ส่วนจอนเพิ่นก็ไปหาเฮ็ดพี่น้อง แนมแต่ไกลผมมาเลย ปะขึ้นไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องอยู่เทิงผม ไปเอาเถียงเลยพี่น้องขึ้นไปเบิ่งไปชมกันเลย
นี่
สบายดีนะ
อาดีปะลุงมาแต่หาเห็ด อ้าเห็ดอันนี้เห็ดน้ำหมอกงามเลยปะลุง
อันนี้ไพ่ได้นี่นะเขาแจกบ่นี่นะ แจกกับอันนั้นเขาพูดไปซินพี่น้อง อ่ะสบายดีพี่น้องมาแต่หาเห็ดหาหน่อไม้พี่น้อง
มาแต่หาเห็ดปะลุงได้ปะลายหนึ่ง
ได้สองอย่างพี่น้องเอ้ย
น้องแจมกับน้องไผ่แล้วก็น้องไม้
ยังบ่ทันอาบน้ำ เด้เห็ดอันนี้นะแซ่บแซ่บ
มันจะต้มมันจะล่างก่อน
แซ่บแซ่บอันนี้เห็ดไข่นี่เห็ดไข่
ไปล่างก่อนแล้วก็ต้ม
เห็ดไข่นี่ น้ำเห็ดก็มีแต่แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีนะแจ็ค
มีแต่เห็ดดินแล้วก็เห็ดข่า
สวัสดีปะลุง
เห็ดน้ำหมอก เห็ดข่าก็ได้บหลายสี่ห้าดอกแล้วพี่น้อง
อ่าเห็ดไผ่
คุณอาปะลุง
เห็ดดิน
น้ำใหม่ก็ได้บักลายเอออันนี้ส่วนนี้ก็
ตัวนี้ เห็ดทาน
งามดีปะลุง
คือว่า ของเธอแจกกับ
เห็ดทาน
เธอพุทธศิลป์ ห้าเท่านี้อันนี้ห้า
ส่วนลาย
ดอกเถาลายได้แบบนี้นะพอดอก
หน่อไม้พร้อม หน่อไม้ก็ได้ลาย
นี่ได้เห็ดดินนั่นแหละ
เถาในเฮ็ดอันนี้นะเฮ็ดน้ำมันละลาย
สิต้มกินแหน่ละสิแกงน้ำหน่อไม้
นี่ตัวนี้เห็ดทาน โอ้เห็ดทาน
นี่แหละแซ่บนี่เห็ดเห็ดน้ำหมอกนี่แซ่บแซ่บนี่เห็ดทานแซ่บ
ทานปะลุง อันนี้เฮ็ดหมอกน้อย
ส่วนลายเห็ดดิน
เฮ็ดน้ำหมาก
เห็ดละโงก
โอ้ หน่อไม้
หน่อยเดียว
น้ำไม้
เจมเห็ด
น้องไผ่
ไข่
ละมากนะเจมแม่
กับ
อันนี้นะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ร้านแจม
เจม
อันนี้นะเฮ็ดไข่มืด
เจม
อาด
เฮ็ดไข่มืดอันนี้นะ
เห็ดละมาก
น้อง
บ่แม่นเห็ดไข่ได้อะไรเด้อเห็ด
ร้านแจม
ไปแต่เด็กถึงประจำ
น้ำหมอก ไปจะเด้อ
สบายดี
มีแต่บ้านของพุงเนาะลูกเนาะ
ป้า โอ้
เออมันจะผูกบ้านน้องพุงดอก
ไปหลายคนเขา
หากับแม่เพิ่น
ไปหลายคนน่ะไปหากันไปน่ะยังบ่ได้จักดอกดอกเดียวสองสามดอก
หากับแม่เพิ่น
เพิ่มแก้มสิตั้งช่วยพี่น้อง ช่วยแม่ น้องก็อยากซอยอีก
แต่ว่านี่อ่ะ
ใส่ซองตัวมันจะช่วยปิด
ล่างล่าง ล่าง ดูดิ ตั้งดู ตั้งปลาลูกดู
ลอยก็ล่างมาลอย
โดย โดย
พี่น้องหลังจาก อ่าจอนเพิ่นมาหาเฮ็ดนาอึ่งก็สิมาซอย ป้าลุงเพิ่นอยู่พี่แหละพี่น้องศาลาริมน้ำคือเก่ามื้อนี้ใส่สียัว ซอยไอ้เคยเพิ่นเนาะซอยเขาไปเล่เพิ่น พุทธศิลป์มานำครับแจ็ค มาปีเพิ่น น้ำในหนองเพิ่นก็เต็มเลยพี่น้อง เคยเสี่ยวเนาะ เสี่ยวของปลาเล่เพิ่น เพิ่นหามามุงซอยมาเนี่ย ที่ว่ามากับสังลีเมื่อก่อนนั่นแหละป้าลุงก็เสียนอยู่เนาะ สมาเล็ก มันเป็นสิใส่ สียัววางข้าวแล้วสิมุง สิมาซอยเพิ่น ซอยลุงเพิ่นเนาะ พุทธศิลป์แจ็คมานำแจ่มอยู่เพื่อนกับแม่ขายเฮ็ด ข้างให้ข้างหน้าไอ้เสี่ยวเพิ่นก็ ไถให้ไถหน้าหมดเลยพี่น้อง เพิ่นก็ไถอยู่มันให้สองให้เนาะ แต่มาซอยเพิ่นก่อน สีลบ สีส้มเนาะพี่น้อง งามสีส้ม สีสิ่ง มันสิเป็นไม้ข้าว เมื่อนั้นอาจสิบ่มีไม้ก็เลยหยุดไปมาเฮ็ดกับหลานมัน มันนี่ก็เลยมาสืบต่อซอยเพิ่นนะพี่น้อง โอเคพี่น้องตอนนี้ก็ขึ้นมามุมสูงพี่น้อง หลังคาพี่น้อง สูงเลยพี่น้อง เสียวนี่ ทำงานสูงมัน ซอยกับเสียวเป็นยัง ซอยเคยเพิ่น ที่วางข่าวเนาะ ตอนนี้ตอกตะปูเรียบร้อยแล้ว จุดเป็นจุดแล้วเอาไม้ข่าวขึ้นมาพี่น้อง เคยมันก็ตอกข่าวอยู่ ส่วนพุทธศิลป์อยู่น้ำป้าอยู่เลย ข้างล่างจะเป็นน้อง แดดน้องมันนี่ ใส่หมวกไปเลย พุทธศิลป์อยู่ลมบ่พุทธศิลป์ตักน้ำกินนะพุทธศิลป์ ตักน้ำพอกินนะ ตักน้ำเย็นกินนะ ไม่ได้น้ำในกระติก
ไปขึ้นรถ
มาเลย
ไปขึ้นคนเก่งไปจ้ะ
มา มาไต่ขันไดขึ้นมาเลย
ไปรถเก่ง ขึ้น เลย
มากินข้าวใส่ห้าพุทธ กินข้าวที่เฮือนบ่ กินแกงเห็ดน้ำแม่บ่หรือสิกินปลามาแจ็ค <laughs> เบิ่งมาแจ็ค <laughs> แจ็คก็มาเตะตกเบ็ดเนาะ สบายดีป้าลุงเนี่ยถอดเสื้ออีก
สบายดีป้าหนาว
ฮ้อนบ่
ป้าหนาวสบายดีปลุง
สิได้กินอยู่บ่เนี่ย
เนี่ยของอาแจ็คมาป่าลุง
เจ้าของน้องเพิ่นกี่ที รูดบ่มากินนี่ของไผรูดมากิน
ของโมตี
ของเตรูดโตเบิ่มเลย
เขาไปกินข้าวเที่ยงได้เขาเห็ดมาแล้วได้มือแรงนี่
เขาเขาบ่มีเบ็ดน้อยแล้วมี
<coughs> แดดพี่น้อง
เบ็ดน้อย
เอ้ย
เขาว่ารอบแรงพุ่นแหละสิได้มุง
เขาบ่ได้มาเห็ด
ซอยลง
ข้าวได้
โอ้คันเบ็ดเท่าแจ็คเบ็ดเท่าแจ็คตกเบ็ดมาตกปลา สิได้กินน้ำเท่าแจ็คอยู่บ่มัน เนาะ
ใช่ละของเจ้าเลยล่ะ
ปุ่นยังไม่บอก
<laughs> เข้าห่ม เข้าห่ม
แล้วก่อนบ่
พุด
พ่อก่อนบ่ ฮะ จะเป็นโมงยังเออสิบสองโมงยัง น่าเดียวพอเนาะ พอป้าก็จะเห็น
แมงกินน่ะ
แม่
อ่ะ
มีโต๊ะ
ต้นต่ำปานนั้นบ่ยันว่าเจียบาง
ฮันเด้ฮันเด้ต่ำฮะ
อืม
โอ้ยอยากตัดมือตั้งแต่มือมันใหญ่นี่
เนื้อหมากบางใหญ่กระดอกเนาะ
มันก็ให้ตัดมาหอยวันนี้ถ้าจะกินนี่หอยเพื่อมาเห็ดมันก็จะได้กินแล้วมันล่ะ
ซึ่งอาแจ็คมันอาแจ็คไปที่ไหน
แต่เอามือต้ม เนี่ยมันจะต้มต้ม
ต้มปลาปนไปอยู่ทั้งเสียงฮะ
ฮะ
ต้มปลาปนไปอยู่ทั้งเสียง
กินยังกินไปนะพอดีว่ากินบ่ขาดขาไข่
โอ้ โห
บ่ขาดเด้อ นี่แต่เขานี่มึงเฮ้ยแกตำไป กินไปแล้วแล้วไปเด้อ
น้ำมันขุ่นเนาะฝนตก
ถ้ามากินเธอข้าวอยู่เฮือนเลย นี่ปิ้งแบะก็คือปิ้งแบะอะไร
เอ้พี่น้อง ส่วนเท่าแจ็คเพิ่นก็ อยู่เพิ่นแหละสิทธิ์ปลาอยู่เพิ่นเนาะตกปลาอยู่กับพุทธศิลป์ส่วนเบาอึงเองก็ สิเมื่อเพิ่นละเมื่อกินข้าวอยู่เที่ยงพี่น้องมื้อนี้ อ่าช่วงบ่ายจังสิมาซอยปลาซอยลุงเพิ่นอีกเนาะแดดพี่น้องเอ้ย พุทธศิลป์เพิ่นสิอยู่น้ำปลาพี่น้อง ส่วนอาอึงก็สิเมื่อจอบเบิ่งเฮือนก่อนพี่น้อง โอเคพี่น้องไป อ่า ประตูโตที่ยกย่อมันน่ะก็เพิ่นใส่ตู้เล็กเรียบร้อยแล้วเนาะ ยางมาฮอดเที่ยงแล้วล่ะ จอนมันก็จักเฮ็ดหยังขมุกขมุม ส่วนซอแจมมันก็กินมะกล้วยป้าเพิ่นเอามะกล้วย ส่วนพุทธศิลป์อยู่กับป้าพี่น้อง บ้านเฮ็ดหยังอันน่ะแกงหยัง หน่อไม้ นี่คน
เนี่ย
ใส่น้ำมันบวบ แซ่บแบบ
ผักใส่ตำลัง
ใส่ผักอีลอกน้ำบ่
ใส่หลอกครบมัน ตรงนี้ได้มักบวบแล้วลูก
เอากับน้องลอยไปหา หนึ่ง
ใส่สวิงอ่ะกระตองกระเด็ก
เอาขึ้นมาทางไหนใช่ไหม
ต้มเนี่ย โอเคพี่น้อง กินข้าวนำกันช่วงเที่ยงนี่สำหรับคลิปนี้ก็เวลาปลาลงมาเพียงแค่นี้เนาะไว้พบกันคลิปหน้าก่อนจากกันลาฝากกดไลค์กดแชร์เอิง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
Family เด้อพี่น้องปลาลง แกงหน่อไม้สิ่งเที่ยงพี่น้องแซ่บๆสบายดีไปก่อนแล้วพี่น้อง